ปาดไม่ได้น้อยตัวนี้ โอ้โห เมือง เสียทวัฒน์เพื่อจะออกได้บ่ เออกับคูโบต้า เอ็ม แปดแปด ของเราเออ เออ เจอของแท้แล้วนี่ โอ้โห ตำต่อยหลี โอ้ ต่อยังไม่ไงครับแค่เลย อือ ตำต่อยหลีครับผม ต่อฝังดินครับ อ่าเจอคูโบต้า เอ็ม แปดแปด เข้าไปเป็นตั้งไหนบาทเนี่ย เออ เห็นต่อว่าได้ขั้นนี่ งัดออกอย่างเดียว อือ ถอนหลักถอนโคนมันเลยเฮา เออ มันมันออกแค่เปียงเดียวหรือเปล่า อีกข้างนึงมันไปใส่เบิดหรอ อือ ออกวะ โอ้แรงเหรอวะ คือแรงเหรอวะ <laughs> ช่วงนี้โซเฟอร์รถคันไหนไม่มีตู้แอร์หรอครับโอ้ย กินฝุ่นเป็นกินฝุ่นครับช่วงนี้ โอ้คนงานออกได้เสยครับ แสดงว่าต่อไงครับได้นี่ นี่นี่มันจะมีอีกต่อหนึ่งอยู่นี่นี่ เนี่ยตอนนี้ก็ไงกันนะพวกนี้เขาเอิ้นว่าต่อฝังดิน อ่ะ ตั้งหนามาอีหลีเว้ย <laughs> เฮ้ยก็ออกง่ายแต่ต้นนี่ แม่นว่ามีเท่านี้อยู่บ่ อ๋อมีเท่านี้อีหลีครับ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว แล้วก็มีเท่านี้ เออ โอ้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เท่านี้แล้ว อ่ะมาชม เอ็ม แปดแปด ห้องงัดต่อกันนะ คลิปนี้ โอ้ต่อไงต่อไงนี่ โอ้ ไม่โหดจ้ะวะ โอ้ยออกเสย นี่อีกวะ โอ้ไถพอต่อไม่ได้เลยขั้นนี่ งัดออกอย่างเดียวว่าสันเวลาปลูกไว้มันยังบ่เครื่องว่าสันมันว่า เอาสิพ่ออีกวะ ถอยยาวถอยยาวเจอต่ออีกซะเนาะ วะ อ่านพ่อต่ออีกแล้ว อยู่สักมัก ถอยถอยถอย โอ้ต่อใหญ่ด้วยนี่ เนี่ยเมื่อกี้เอาเครื่องเอาเครื่องออกได้แล้วมาเหลือ น่าจะเหลืออีกฝั่งหนึ่งครับ ต่อยังหรอว่าไงครับแค่ นี่ครับเอาออกได้ว่าแม่นน้อยๆได้นี่นี่ครับ ยังเหลืออีกอยู่ โอ้พี่มันอยู่พุ่น อยู่มองไหนล่ะ โอ้พี่ครับมันอยู่พี่ เอาจนพูนโอ้ยมาแม่นแดงใจวาย เนี่ย บอกไงเลย เนี่ยครับเวลาถ่ายหาบุกเบิกมันลงลึกนะครับ ต่อฝังดินลึกๆนี่ไถถือกเสยเลยนี่ เอา จัดมันเข้าไปเฮ้าเสีย โอ้ มันแมนบ่ล่ะ ปาดไม่ได้น้อยตัวนี้ โอ้โห ต่ำมาทั้งนี่ โอ้ต่อไงได้นี่ครับ บ่น้อยบ่น้อยเลยไม่หมูแล้วนี่ตอนแรกนึกว่าเอาอันนั้นออกนึกว่ามันสิเบิดนะครับ ยังเหลืออีกอยู่ โอ้ พี่ สะเทือนหอดพี่ นี่ นี่นะ ป๊าดบักเก้าหนึ่ง มันจะออกว่าล่ะทวัด พี่น้อยจากคุณจนว่าหอดพี่เนาะหักมันไหม โอ้เอาสมใบเสยบาทนี่ เมืองครับเมืองเมือง เสียทวัดเพื่อจะออกได้ป่ะ เออกับคูโบต้า เอ็ม แปดแปด ของเราเออ เออ เจอของแท้แล้วนี่ มันสิบ่สิบ่ได้หมุนแบบปาดบักคังหมดเนาะบาดนี้เนาะ ฮะ บ่ออก บ่ออกก็ได้ ยอมแพ้แล้วไปแล้ว โอ้ย บ่ใส่หางปาดเอา ฮะ บ่ใส่หางปาดเอา
ไงวะ
บ่เอาหางเกาะเอาได้อยู่ เกาะเกาะสวนไปทางพุ่นไหม โซเฟอร์ใจถอดครับเจอต่อไง
อ๋ออยู่อ่ะ
บ่เอาหางเกาะไปทางผีไหม ไปแต่ใบมีดไม่ออกแล้วครับ พี่หากมันอยู่เลาะหากมันอยู่เลาะพี่ครับ ค่อยๆเฮ็ด เฮ็ดแห้งกับลูกปืนแตกอีก นี่นี่มันมีผมมันพอหัวต่ออยู่ครับ มันเป็นหาก ไงเติบอยู่นะครับผม <laughs> โซเฟอร์ใจถอดเลย เจอตัวเจอตอนนี้เข้าไป เอาลองมึงครับ ว่า เพิ่นจะสู้ได้ซ้ำใด มันเป็นแต่ออกอยู่ดิ มันติ่งหยุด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 อยู่ เอาก็ถอยบัด ใส่ใบมีดคือเก่า ต้องงัดไปทางนี่ มันสิออกอยู่ แต่ว่ามันต้นมันต่อไงคือว่าเหรอครับ เนี่ยมันตีเงินแม่เนี่ย ขอออกอยู่ดอกครับ เมื่อกี้โซเฟอร์ว่ามันใหญ่พอป่ะท่าน ยอมแพ้ <laughs> ไปให้ได้เฮ็ดไปมากก็เลยเสียว อ่านขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ โอ้ <laughs> โอ้พี่ครับผัก พี่ ออกอีหลี โอ้ ถูกยาวเลยพุ่นอ่ะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ ยาวครับยาวเนี่ยมึงแน่ มึงครับพี่ โอ้ อยู่นะ ยาวประมาณสามเมตรอ่ะสามเมตรห้าสิบปุ่นแล้วครับ นี่ครับยังไม่ระเบิดเลยยังมีอีกอยู่ เอาไปเผาทานก็จะคัก ไม่ยังล่ะ ไม่ดูแล้วไม่ยุ่ง โอ้เกือบพอออกครับโซเฟอร์ใจถอดที่นึงเลยนี่ คือว่าแล้วหันเขาใส่แต่ใบมีดมันไม่ออกนะครับต้องเขาต้องหาเหลี่ยมหาลายมันจักหน่อย เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายวิสัยฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ